สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เล็กจากช่อง LekLoveLand นะคะ อยู่ที่นี่เลยค่ะ อยู่ปากซอยประเสริฐมนูกิจ สามสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะ เล็กจะพาทุกคนมาชมบ้านเดี่ยว สอง ชั้นในซอยนี้แหละค่ะ จุดสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ของที่นี่คืออยู่บนถนน เกษตรนวมินทร์นะคะ ก็คือดูเลขที่ที่เสานี้เลยค่ะ ที่เลขที่ สองหนึ่งสาม ค่ะ ตรงกับซอยเลยนะคะ บ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ จากปากซอยประเสริฐมนูกิจ สามสิบเจ็ด เข้าไปประมาณ สามร้อย เมตรค่ะ เป็นบ้านหลังริมนะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อย ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยหกสิบสี่ ตารางเมตรค่ะ เล็กว่าทุกคนตามเล็กเข้าไปดูในตัวบ้านกันดีกว่าค่ะ แต่ทุกคนอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดชมทรัพย์สวยๆจากช่อง LekLoveLand กันค่ะ ไปค่ะ ตามเล็กไปดูบ้านกันค่ะ